อ่ะ เอาไปไหน
อารมณ์แบบว่าหนูเตรียมถ่ายรูปแล้วอะไรเงี้ย
ไม่ว่าจะเอาท่านี้จริงๆหรอครับนวาครับ
ไม่สะทกสะท้านใด
ถ่ายไว้ให้หนูดูตอนโตนะนี่ดู ตอนเด็กๆตอนหนูอายุกี่วันวะวาวตอนนี้วันนี้สิบแปด หกวันเนาะ
ๆหกวัน
ตอนนี้อายุหกวันเห็นป้าจับหนูนอนแบบนี้เห็นไหมเนี่ยระหว่างขาป้าเนี่ย
แป๋ว เด็กแป๋ว
โอ้โหขมวดเลยดูดูโอ้โหมันเครียดขนาดนั้นเลยเหรอลูก เรื่องมันไม่ได้เครียดขนาดนั้นเลยนะ เราต้องทำใจให้สบายโควงโควิดหายแล้วค่อยไปเที่ยวกันตอนนี้เราก็พักผ่อนก่อนอ่าเห็นไหมหายเครียดแล้วเออ เครียดอยู่นั่นแหละอ่ะเครียดอีกแล้วอ่ะ
มอง
อย่าเครียดสิ ไปเครียดอะไรล่ะ เรื่องราวมันง่ายจะตายชีวิตอย่าทำให้มันยากลูก เออ เครียดอยู่นั่นแหละ
ฟาดหนู
อืม อืม
ไม่เอา
เราจะรู้แล้วเนี่ย
เออไม่เอา มันแกล้งหนูทำไม
หมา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  หมา
อันน่ะ
ไม่เอา
ไม่ได้ลูกก็ไม่ใช่ ไม่เหม็นนะลูกเหม็นลูกเหม็น ปอบก็ได้ เอามาปอบหนูนะ เอามาก็กลัวเข็ม
โอ
เป็นหยดเล้ย
ยน้ำตาไหลเป็นหยดเลย โอเคโอเค
เออมามาเข้าใจนะ มามาเข้าใจ เอ้ยยิ้มทำไมไอ้ยิ้มทำไมจะหลับอะไรขนาดนี้เนี่ย
อ่ะ
<laughs> ไม่ตื่น
มาทำผมโกะ
ตื่น
อ่ะวิปครีม
บทจะตื่นก็คือไม่ตื่น
อืมเดี๋ยวสิ
หลับก็คือหลับตื่นก็คือตื่นเป็นเวลา อย่าก่อกวนหนู โยนเนี่ยโยนโยนดิโยน
ยายจะบอกอะไรให้นะ น้องบ่าวอ้วน ยายเมียจะบอกนะ อ้วนคุย ยายเมียจะบอก เออ นะว่าอ้วนแล้ว
อะไรคะไอ้เจ้าก้อน เจ้าก้อน เจ้าก้อน เจ้าก้อน
ฮัลโหลเด็กๆ เมื่อคืนแบบทำให้ป๊าป๊ามาม้านอนหกโมงเช้า หกโมงแอบยิ้ม นั่นแน่ นั่นแน่ป๊าสงสัยอันนี้ในนี้อะไร <laughs> อันนี้อะไร ป๊าป๊าอย่ายุ่งอ่ะ
ดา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  ใช่ ชอบไหมเนี่ย ชอบสีเหลืองไหมอ้าว อ้าว <laughs> ถีบจักรยาน
ไอ้นี่
อ้าว
วัยรุ่น อ๋อ นอนดูสระว่ายน้ำโอ้ ไอ้ใหญ่กิ้วไอ้กึ่ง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 
อาจารย์เอ๋โอ้คุยอ่าคุยอะไรครับอาจารย์เอ๋คุยอะไรครับอ่ะนี่เถียงอะไรเนี่ยอืมอ่ะอ่ะ โอ้ อืม
ติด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 
มามามา ยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้มละ
เออ เออ เออเออเออ เออ อะไรลูก นาวาน่ารักไหม นาวาน่ารักไหม นาวาน่ารักไหมนาวาน่ารักไหม
อ่าจะบอกว่าน่ารักเหรอ โอ้เรื่องน่ารัก
น่ารักไหมนาวาน่ารักไหมลูก
เด็กที่ไหนบอกตัวเองน่ารักได้ใครมา
น้ำมาครับ อ๋อคุย อิ่มอิ่มแล้วก็คุยอย่างนี้ทุกวันเนาะ อ๋อเด็กอารมณ์ดี
เอาเลย แปดมารัวๆ
พยายามคุยเหรอ่ะ กำลัง training เหรอ
หนูไลฟ์ไหม
ไลฟ์เลยไหมลูก แอบมองกล้องเหรอแอบมองกล้องเหรอ ดึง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  จะจับเองเหรอ จับเองเหรอ จับน้องเองเหรอ
ไม่ได้ด้วยนะ
ขโมยลูกไปโกกอีกแล้ว ขโมย ขโมยหนูไปโกกอีกแล้ว <laughs> ก็ยิ้ม เอาเขาจะหันไปหาป้าเขา ขโมย ขโมยไปโกกกันอีกแล้วนะ เอาหมอมาจะไปอยู่ตรงไหนดีอะ ให้ทำอะไรอะบูบู เอาบู อืม อืม จับมือหมามาไปไหนอ่ะ จับมือหมามาไปไหนคะมันจะไปไหนคะเซ็กซี่จังแล้วอ่ะเราเซ็กซี่แล้วเนี่ยฮะ เป็นโชว์อ่ะ เซ็กซี่จังเลย ก็รักกันจริงๆมาร์กหน้าเหรอครับคุณนวา ฮะ คุณมาร์กหน้าเหรอ
จามาจะจิงจา นวาชอบไหมครับ
อืม อ่า
จามาจะจิงจา จามาจะจิงจา
คนอิ่มก็จะประมาณเนี้ยเนาะ ทำเมื่อกี้ทำหน้าอะไรเหรอ ทำไม หน้าเด็กอิ่มก็จะอย่างเงี้ยเหรอ หน้าเด็กอิ่มอิ่มมานะ
เออ โอ้ตลก
เขาทำถ้าถ้าตลกตลกด้วยเหรอ
เขาหัวเราะตลกมากเลยอะ
หน้าหลังกินนมเสร็จหน้าหลังกินนม
เออ โอ้ย
อืมหน้าหลังกินนมนะ
โอ้โหส่วนใหญ่ก็บอกว่าเป็นเด็กตลก
มีความสุขกินนมแล้วมันดีกินนมแล้วมันก็อิ่มท้องหนังตามันก็หย่อนนะนะ
ชอบฟัง
<laughs> เดี๋ยวหลับไปแล้ว
เอ้าเออยักคิ้ว
<laughs> พองง
พงก อะไร
ไปเอาอะไรวะ อะไรล่ะเนี่ยเธอ
สำหรับใครก็ตามนะครับที่ชอบคลิปของเรานะครับในช่อง Crazyus ของเรานะครับ อย่าลืม
กดติดตาม
เอ้ยกระดิ่ง เอ้ย subscribe กดไลค์กดแชร์
ไลค์
กดแชร์
กดทุกอย่างเท่าที่จะกดได้เลยนะคะ
และเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยครับ แล้วเราจะพาทุกคนไปบ้านไปกินไปเที่ยวไปดูไปทุกอย่างในทั่วโลกเลยครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ